เมื่อแม่รักลูกไม่เท่ากัน ล่ะล่ะล่ะอ่ะอ่ะหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง อ่ะมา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 หมูเด้ง ได้กลิ่นอะไรเหม็นเหม็นล่ะมาจากเตียงที่นอนเฮ้ยพี่ขี้แตกไปฟ้องแม่ดีกว่า แม่คะ แม่ แม่แม่แม่ แม่คะพี่ขี้แตกใส่ที่นอน แม่คะ หนูมาแล้วแม่พี่ขี้แตกใส่ที่นอนนะคะ ฮะอะไรนะพี่ขี้แตกใส่ที่นอนอย่างนั้นเหรอแม่ไปจัดการให้ ค่ะแม่ไปจัดการพี่เลยค่ะพี่ขี้แตกใส่ที่นอน กลิ่นอะไรตุตุก็ไม่รู้ค่ะโคตรเหม็นเลยอะแม่เหม็นเต็มคาราเบล อย่างนั้นเหรออ่ะแม่ไปดูให้หืมกลิ่นอะไรเหม็นเหม็นมาจากที่นอนเฮ้อ เฮ้ยไอ้ลูกก็คนนี้ขี้แตกใส่ที่นอนอีกแล้วทุกวันเลยนะเด้ ตื่นได้แล้วคอปเตอร์ตื่นตื่นตื่นเร็วเร็วตื่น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 ได้แล้วคอปเตอร์จะตื่นกี่ชั่วโมงฮะ ฮะตื่นกี่ชั่วโมง อ๋อ อืมนี่แม่มาปลุกผมทำไมอ่ะนี่มันก้อนอะไรอ่ะฮะผมขี้แตกใส่ที่นอนอย่างนั้นเหรอ เออมานี่เดี๋ยวนี้เลยมานี่เดี๋ยวนี้เลยลูกคนอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยมานี่เลยมานี่เลยมามามาจะโดนตีเป็นครั้งแรกนะ เฮ้ย โกรธจริงๆไอ้ลูกคนนี้นี่มันดื้อจริงๆแม่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าว่าอย่าดื้อเหมือนน้องนั่นมันน้องสาวน้องนั่นมันน้องสาวของลูกทำไมลูกต้องเป็นเหมือนน้องสาวลูกด้วยฮะแม่บอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามดื้อห้ามซนนี่น่ะนี่น่ะ เป็นเด็กดื้อดีนะเป็นเด็กดื้อดีนะหืย หืมกลิ่นมาจากชั้นบนอีกแล้วไปเดี๋ยวแม่จะเก็บขี้ให้เข้าใจไหม รออยู่นี่พอแม่เก็บขี้เสร็จแล้วก็ไปนอนไม่ต้องดูโทรศัพท์คนละแดกกด เฮ้ย อะไรก็ไม่รู้ลูกภาษาอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย หืม ขี้นี่นะกลิ่นโคตรเหม็นเหม็นไม่รู้ว่าลูกอะไรก็ไม่รู้ชอบขี้อยู่ตลอด โอ้ย นี่มันรำคาญลูกจริงๆเรื่องมาอยู่ได้เฮ้ยดูหนังดีกว่าเห็นซีรีส์กำลังมันอยู่ เฮ้แม่พ่อแม่ไปจัดการ แม่ไปจัดการพี่ชายแล้ว ทีนี้จะไปเรียกพี่ชายมาเล่นน้ำดีกว่าพี่ชายไปเล่นน้ำกันไหมอุ้ยไปดูชั้นบนก่อนดีกว่าอืมอุ้ยชั้นบนก็ไม่มีอะไรนี่อืมคงจะไม่ผิดปกติมากเลยนะ อืม พี่ชายโดนแม่ตีเหรอใช่แล้ว อืมถ้าพี่ชายโดนแม่ตีก็ไม่ต้องมาบอกหนูสิหนูไม่ใช่แม่พี่นะ อืมในตู้นี้มีอะไรเนี่ยอืมธรรมดาธรรมดา เฮ้ย บ้านนี้ก็ธรรมดาเกินมีมีบ้านบ้านหลังนั้นใช่บ้านไหมเนี่ยอืม ก็ดูไม่ค่อยออกนะ อืมพี่ไปเล่นน้ำกันไหมเห็นมันไดเอทอยู่อะไม่เล่น เฮ้ยไม่เล่นก็ไม่ต้องเล่นเรื่องมากเฮ้ยไปเล่นน้ำดีกว่า แย่ พี่คอปเตอร์ไม่เล่นก็ไม่ต้องเล่นนะพี่อะไม่ชอบเล่นน้ำก็เรื่องมากเรื่องมาก พ่อก็ไปทำงานเฮ้ยเล่นน้ำดีกว่า อืมในน้ำมีอะไรบ้างเนี่ยอุ้ยนี่มันเป็น อืมอุ้ยตรงนี้มีอะไรแบบ ก็ไม่มีอะไรนี่อืมผิดพลาดแฮะ อู้นี่มันสระน้ำที่พ่อซื้อมาให้ราคาแพงมากๆเลยอยากได้ เฮ้ย แม่รักลูกไม่เห็นเท่ากันตรงไหนเลยเฮ้ยแม่ใจโขดจะมัด พ่อยังไม่กลับมาอีกเหรอพ่อผมคิดถึงพ่อมากๆเลย คิดถึงคิดถึง นี่ลูกจะมาตรงนี้ทำไมอ่ะเนี่ย ไปกินข้าวได้แล้ว วันนี้เป็นหมูสับหมูสับข้าวเหนียว หมูสับข้าวเหนียว เออกินหมูสับข้าวเหนียวไปไอ้หิวถ้าหิวข้าวก็กินสิหมูสับข้าวเหนียวของโปรดลูก ไม่ไม่ต้องไม่ต้องกินต้องไม่ต้องกินกินไปเลย ถ้าไม่กินหิวข้าวตายเลยนะอามินนี่ลูกมากินข้าวได้แล้วนะลูกตอนนี้มันก็จะเที่ยงแล้วเนี่ย ค่ะแม่หนูจะไปกินข้าวค่ะ มาแล้วค่ะแม่หนูมากินข้าวแล้วค่ะ ไปเร็วลูกไปนั่งกินข้าวเร็วๆนั่งกินข้าวนั่งกินข้าวนั่งกินข้าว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  เฮ้ย ไอ้ลูกคนดีเนี่ยนะไอ้คอปเตอร์นี่ เฮ้ย กินอะไรก็ไม่อยากกินกินของกินของธรรมดาอะไรก็ไม่อยากกินเนาะ กินเลยลูกกินเลยลูกจะกินก็กินเลยลูกเฮ้ยยอมกินก็ได้ อาหารอะไรก็ไม่รู้จะอ้วกแหละอืม ไม่เห็นเลย แหละอืม ไม่เห็นอร่อยเลยไม่อร่อยอ่ะอยากกินของน้องก็ไม่ได้อยากกินไก่ทอดเลยแหละ ไม่เห็นอร่อยเลย อาหารอะไรก็ไม่รู้ พ่อครับกลับมาหาผมเร็วๆหน่อย แม่ครับผมอิ่มแล้วนะครับไปอิ่มก็อิ่มก็ไปนอนเร็วๆ ครับ แม่คนอะไรก็ไม่รู้แล้วลูกไม่เห็นเท่ากันเลยเฮ้ยแม่ใจอ้วนชะมัด แม่รักลูกไม่เท่ากัน น้องไม่อยากนอนใกล้เราด้วยไม่ได้อาบน้ำมาสิบปีแล้วเนี่ยเฮ้ยตัวเหม็นแฉะแฉะเลย อืม ทำไมแม่ให้แต่น้องอาบน้ำเนี่ยไม่เห็นให้เราอาบบ้างเลยเฮ้ย แม่คะหนูอิ่มแล้วอิ่มแล้วก็ไปนอนนะลูกฝันดีนะนอนหลับฝันดีนะจ๊ะ ค่ะแม่ แม่ก็นอนหลับฝันดีนะกันนะคะ จ้าลูก หืมนอนนอนอย่าขี้ใส่ที่นอนนะคะ ค่ะแม่ แหล่นอนดีกว่า หืม แม่รักลูกไม่เท่ากันน้องอ่ะก็ไม่เห็นรักเราบ้างเลยหืม เฮ้ยแอบหนีออกจากบ้านดีกว่า แม่ไม่เห็นรักลูกเท่ากันเลยแม่บอกว่าแม่รักเราแต่ทำไมแม่ไปรักน้องแทนนะ แม่รักแม่รัก แม่แม่โกรธนะโกรธแม่ที่สุดในโลกเลยไม่รักแม่หรอก แม่รักแต่น้อง ต้องมาเดินตามข้างทางอีกหืย แม่ พ่อรีบๆกลับมาหน่อยนะคะผมคิดถึงพ่อมากๆเลย <laughs> เลิกงานสักทีโอ้ยการเป็นหัวหน้าพนักงานเนี่ยนะมันไม่ได้ง่ายเลยคิดว่าจะไปซื้อเค้กให้ลูกๆทั้งสองคนกินอืมฉันเนี่ยที่รักลูกแต่พี่รักจริงๆเลยอืมจะไปซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์ลูกหน่อยหืมมินนี่แล้วก็คอปเตอร์เนี่ยถึงเวลาวันเกิดทั้งสองคนลูกๆทั้งสองคนเนี่ยถึงวันเกิดมินนี่กับคอปเตอร์แล้วเดี๋ยวจะเอาเค้กไปเซอร์ไพรส์สักหน่อย อืมวันนี้ก็เป็นวันเกิดมินนี่คอปเตอร์แล้วเหรอนะจะไปซื้อเค้กสักหน่อยนึง ไปซื้อเค้กก่อนดีกว่าร้านเค้กอยู่ใกล้ๆตรงนี้นี่แหละฮึเหมือนเห็นใครเสื้อฟ้าๆดำๆฮะ นี่ลูกมาอยู่ที่นี่ได้ไงเหรอเนี่ยโอ๊ย จอดรถยังไงวะเนี่ย ก็มีคนมาชนรถอยู่ได้เฮ้ย มันจอดยังไงอืมไม่มีที่จอดด้วยอ่ะก็จอดตรงข้างทางไปก่อนแล้วกันลูกมาอยู่ที่นี่ได้ไง แม่รักลูกไม่เท่ากันครับเอาแต่รักน้อง ถ้างั้นเดี๋ยวพ่อไปจัดการให้มาขึ้นรถไปแต่พ่อเลยลูกผมกลัวแม่อะถ้าแม่จับผมได้อะพ่อไม่เป็นไรพ่ออยู่กับลูกไง ลูกไม่ต้องกลัวพ่ออยู่ หรอครับ แต่ว่าผมมากลัวแม่นะไม่ต้องกลัวลูก นั่นมันแม่ของเรา แม่เนี่ยนะรักลูกไม่เท่ากันใช่ไหม ใช่แล้วครับไปจัดการแม่ให้ผมหน่อย ก็ได้ก็ได้ก็ได้ พ่อไปจัดการแม่ให้เอง ไปไปไป ลงรถแล้วเหรอ ฉันเปิดไฟหน้ารถเหรอเนี่ย ไม่ติดแค่นี้ ลงมาได้แล้วลูก ครับ ลงมาแล้วครับ ไปเลย นี่ที่รักผมกลับมาแล้วกลับมาแล้วเหรอคะ กลับมาแล้ว เนี่ยทำไมที่รักรักลูกไม่เท่ากันเนี่ยถึงไม่เห็นรักลูกไม่เห็นรักคอปเตอร์เลย ก็คอปเตอร์ขี้แตกใส่ที่นอนแล้วจะทำยังไงล่ะฉันเกลียดคนขี้แตกใส่ที่นอนเข้าใจไหม ถ้างั้นผมไล่คุณออกจากบ้านเออ ออกออกก็ออกเก็บข้าวของของคุณออกไปด้วย เออเฮ้ยก็ได้วะเฮ้ยน่ารำคาญชะมัดคนอะไรก็ไม่รู้ต้องไล่คนออกจากบ้านเฮ้ยแฟนฉันเนี่ยนะหืม โหดชะมัดหืมไล่เมียออกจากบ้านแบบเนี้ย ไปเลยรักลูกไม่เท่ากันก็ต้องไปเข้าใจไหมอืม อืมพ่อรักลูกที่สุดในโลกเลยนะพ่อรักมินนี่จากคอปเตอร์มากๆเลย ต่อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วค่ะจาก Indy Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจของช่อง Indy Channel Channel นะคะ พ่อแม่ต้องรักลูกให้เท่ากันหน่อยนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้ bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้า bye